ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องเสถียร อักษรพรรณนา วันนี้มาดูข้าวนะครับ ข้าวที่ปลูกไว้นะครับ นี่จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ เนี่ยที่เขียวๆ นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยเขียวๆ เนี่ยที่อยู่แถวขอบข้างเนี่ย อันนี้เป็นข้าวที่ผมเอามาซ่อมนะครับ เอามาซ่อม ตอนนั้นข้าวกล้ามันไม่พอ ผมปลูกข้าวนะครับ ไม่ใช่นาหว่านนะครับ นาปลูก ทีนี้ข้าวมันไม่พอก็ไปเอากล้าของคนข้างๆ นะครับ ข้างนามาปลูก ซึ่งเป็นข้าวที่มาซ่อมนะครับ ที่เขาอายุต่างกับข้าวของผมอะ 10 วัน ข้าวก็เลยออกมาเขียวอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ มันเลยเวลาเราจะเกี่ยว มันจะเกี่ยวพร้อมกันไม่ได้นะครับ อันนี้อย่าหาทำนะครับ ข้าวไทยอายุมันต่างกันเนี่ย อย่าหามาปลูกนะครับเนาะ มันถ้าไม่มีเลยก็ไม่ต้องปลูกนะครับ เวลาเราเกี่ยวแล้วเอาไปขายเนี่ย ราคามันก็จะถูกกด เพราะว่าข้าวที่เรามาปลูกทีหลังเนี่ยมันเขียวอยู่นะครับเนาะ มันเขียวอยู่ นี้เราจะถูกกดราคานะครับเนาะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องปลูกเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ทันกันนะครับ เนี่ยข้าวของผมเหลืองแล้วนะ แต่ข้าวข้างๆ นี่ยังเขียวอยู่นะครับ ดูรอบๆ รอบนาเลย มีแต่ข้าวเขียวรอบข้างเนี่ย รอบข้างเนี่ย มีแต่ข้าวเขียว นี่นะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ผมกักน้ำไปแล้วนะครับนี่ กักน้ำไปแล้ว ผมปลูกวันที่ 11 ธันวาคมนะครับ 11 ธันวาคม 2567 แล้วมันจะมาข้ามถึง 2568 ก็วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ละ วันที่ 1 วันที่ 1 เดือนเมษายน นี่ครับ ที่ 1 เดือนเมษายน 2568 67 ถึง 68 อะครับ เนี่ย 67 นี่วันที่ 11 ธันวาคม มาถึงตอนนี้ก็วันที่ 1 เมษายน 2568 นะครับ มันจะคาบกัน คาบปีอะนะครับเนาะ ปี 67 มาหา 68 นะครับ ปีนี้รู้สึกว่าข้าวของผมมันสวยนะครับ รวงสวยดี รวงใหญ่นะครับ รวงใหญ่ รวงใหญ่ๆ เลย ปีก่อนๆมาผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ใส่ปุ๋ยแม้แต่เม็ดเดียว อันนี้ผมใส่ไปทั้งหมด ครั้งแรกผมใส่ยูเรียไป ใส่ปุ๋ยยูเรียไปกระสอบหนึ่งครั้งแรกนะ เขาเรียกว่าจอบจอบ ไปกระสอบหนึ่ง แล้วครั้งที่สอง ผมใส่ไป กระสอบครึ่ง นะครับ ครั้งที่สองไปกระสอบครึ่ง ก็เป็น ปุ๋ยสูตรเลยเนาะ นะครับ ปุ๋ยสูตรเลย นะครับ 20 20 แล้วก็ 15 อะไรเนี่ย ผมใส่ไป ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรไปเลย แล้วครั้งที่สามนี่ก็ให้หนักตัวท้ายนะครับ NPK นะ ผมเอาตัวท้ายเป็น 20 นะ ตัวท้าย NPK N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส K โพแทสเซียมนะครับ สูตรปุ๋ยหลัก นะครับ สูตรปุ๋ยหลักให้ครั้งที่สามให้ใส่ ผมไม่ใส่ครั้งที่สี่นะครับ ผมใส่แค่ครั้งที่สาม เพราะกลัวมันจะเอาไปใช้ไม่ทันนะครับเนาะ กลัวจะไม่ใช้ไม่ทัน ครั้งที่สามก็ให้เป็นหนัก โพแทสเซียมเลย นะครับ NPK ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับเนาะ ก็ตามนี้ แล้วก็จะมี ธาตุอาหารเสริมนิดหน่อยนะครับเนาะ เอาที่มันห้อยอาหารเสริมนิดหน่อย เราก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับเนาะ เกษตรกรถ้า ใส่ปุ๋ยไปเยอะ ลงทุนไปเยอะ ผลที่ได้มาคือ ผลผลิตนะมันสวยอยู่นะครับ ผลผลิตมันดีอยู่ แต่ว่าราคามันไม่ดีเหมือนที่เราคิด นะ เราก็จะขาดทุนเยอะ นี่ นะครับ ข้าว รวงแบบนี้เลย ของผมมันมีเขียวๆด้วยนะครับ <coughs> เห็นไหม มันจะมีเขียวๆด้วย อันเนี้ย ปีนี้ข้าวสวยมาก ดูจะได้กี่ตัน นะครับ ปีที่แล้วได้ 2 ตัน 6 ปีที่แล้วได้ 2 ตัน 6 ดูปีนี้จะได้เท่าไหร่นะครับเนาะ เรา คือข้าวของผมยังไงก็โอเคอยู่แล้วนะครับเนาะ ยังไงก็โอเคอยู่แล้ว ปีนี้เนี่ยน้ำแห้งหมดแล้ว <coughs> ไอ้ตรงกลางนี่เป็นข้าวอะไร ล้มอ่ะ โอ้ ฝนลงเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะ โอ้ ข้าวล้มเลยครับเนี่ย ดีมันไม่ล้มเยอะ นะครับ ดีมันไม่ล้มเยอะ น้ำก็ยังมีอยู่ตรงนี้เห็นไหม ก็ยังมีน้ำอยู่ ก็แต่ก็เริ่มแห้งแล้ว พอแล้วครับ ไม่ใส่น้ำแล้ว แค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับ แค่นี้ก็พอใจแล้ว ดูไป แนวโน้นเหลืองหมดแล้วอะ ที่แรกผมว่าจะเกี่ยววันที่ 5 ดูมันจะทันไหม ดูมันจะเหลืองหมดไหม ถ้ามันเหลืองไม่หมดเราก็จะเลื่อนไปนะครับ เพราะจะไม่ให้มันขวางกับเทศกาลสงกรานต์นะครับ สงกรานต์ก็วันที่ 13 ก็เริ่มแล้ว 12 ก็เริ่มกันแล้วทางเหนือครับ 12 ก็เริ่มกันแล้ว ราคาข้าว ตอนนี้เขาก็ว่า 9 บาทกว่านะ ข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวนะครับ ทางเหนือนี่ก็ 9 บาทกว่า แต่ถ้าราคานี้ก็ยังพอไหวนะครับ ก็ไม่ถือว่าร้ายแรงเกินไป ถ้าได้ปีที่แล้วได้ 10 บาทกว่านะครับ ปีที่แล้ว 10 บาทกว่าเนี่ย ถ้าว่าลงทุนไปเยอะ ถ้าเราลงทุนไปเยอะ ก็ลองคิดดู ถ้าข้าวราคาไม่ดี ถึงข้าวจะสวยได้เยอะก็จริงอยู่ แต่ว่าถ้าข้าวราคาไม่ดี เกษตรกรก็อยู่ยากนะครับเนาะ ตอนนี้ไม่เห็นภาครัฐดิ้นอะไรเลยนะครับเนาะ จะว่าช่วยยังไงก็ไม่ช่วยยังไงก็ไม่เห็นพูดว่ายังไงบ้างนะครับเนาะ ไม่รู้จะเอายังไงกับเขา พอตึกถล่มแผ่นดินไหวขึ้นมาก็หันไปทางโน้นอีก ข่าวเรื่องข้าวเลยก็หายเงียบไปอีกนะครับเนาะ ข่าวเรื่องข้าวเรื่องข่าวก็หายเงียบไป เหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เกษตรกรที่เขาช่วยกันรณรงค์ว่าข้าวขอให้ข้าวราคาเท่านั้นเท่านี้ เดี๋ยวนี้ก็เลยเงียบหายไปด้วยนะครับเนาะ ช่วงนี้ผมมาตอนเช้านะครับ เมื่อคืนฝนตก ตกเยอะทีเดียวอะครับ มันตกไม่นานนะ ตกเยอะแต่ไม่นาน ก็แต่เรายังไม่เกี่ยวก็ไม่มีผลอะไรเรื่องความชื้นนะครับเนาะ ไม่มีผล แถวข้างๆผมนี่เขาข้าวเขาเพิ่งออกนะครับ เขาเพิ่งออกนะ ข้างๆผมเขาเพิ่งออก แต่ข้าวของผมเนี่ยมันเหลืองแล้ว สังเกตดูข้าวของผมมันเหลืองแล้ว ผมปลูกก่อนเขาหมดนะครับ เขาปลูกทีหลัง เลยเสารั้วไปอ่ะ เป็นของเขาอะครับ ของผมก็คือในฝั่งในเสา ฝั่งในเสารั้ว ก็เป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ วันนี้มาดูข้าวครับ ฝนตกนี่ทำให้หญ้าคะนามันขึ้นไวครับ เนี่ยเริ่มขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหม ที่ผมตัดไปนี่ยังไม่นานนะ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ มันเริ่มขึ้นมาอีกแล้ว แต่ข้าวในนาผม ข้าวนกมีน้อยนะ สังเกตไหมฮะ ข้าวนกจะไม่ค่อยมี รู้สึกว่าผมคุมอยู่นะครับ เอาอยู่ ก็มีทางนี้หน่อยนึง เห็นไหม ข้าวนกอ่ะ ผมไม่อยากให้มันขึ้นหรอกครับ เกลียดเก็บ ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเสถียร อักษรพรรณนาด้วยนะครับ สวัสดีครับ